Okay, so I'm gonna make the papaya salad for you guys to eat.
ไอ้บ้าเอ้ย
And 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 I, I hope you guys en- enjoy it because I'm gonna try really hard.
ไอ้บ้า
นี่เขาว่าไงเขาว่าไง
ไม่รู้
เอ้าจะหัวเราะทำไมเนี่ย
กูหัวเราะเผื่อไว้
เอาหวัดดีไอ้แต้มยังให้หมูหวัดดีไอ้แต้มยัง
ได้สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้ชื่อเลยเนี่ยนี่เขาเข้ามาผมก็ยังไม่รู้ชื่อเขาเดี๋ยวเดี๋ยวผม
What is your name?
What you name?
Uh, my name Johnny.
อ่า you come from
Home home home.
Oh, my home, Boston.
You come from?
บอสตันอำเภออะไรวะ
อำเภอหาอะไรล่ะ
No,
เขาเรียกรัฐรัฐบอสตันอเมริกา
Yes, America.
อ๋อรัฐ
Lachada.
เออรัชดา
ไอ้สัตว์เอ้ย
ฝรั่งอยู่
ขึ้นเลยกูขึ้นเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รัชดาไอ้แซ่บรัฐไอรินอยรัฐอะไรมึงก็ว่าไป
Oh, oh, okay. I'm from Massachusetts.
เมสซาชูเซตส์อยู่รัฐ
เมสซาชูเซตส์มันเป็นเมืองที่แร้นแค้นมาก เป็นเมืองแบบ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าประมาณอ่าประมาณอะไรวะ ออกจากสารคามไปแบบ
โอ้โห
แรงๆอ่ะแบบ
เมืองอะไรนะ มันชื่อเมืองอะไรนะ
เมสซาชูเซตส์
ฮะ
เมสซาชูเซตส์